ขอเสียงปรบมือให้กับคุณนุกคุณปายด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนับนะ เหงื่อเหงื่อเหงื่อออกเหงื่อออก ห้าร้อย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 ต่อไปต่อไปของคุณนุกของคุณนุก พันหนึ่งพันหนึ่ง
พี่ครับ
คะ
ทำไมเช็ดเหงื่อพี่ต้องบีบหัวนมผมด้วย
พี่ไม่ได้ทำถึงขนาดนั้น อ้าวทำไมต้องกอดพี่อันนี้ต้องต้องต้องเสียผีแล้วล่ะ
เอ้า ไปเอ้ย
ไป่ะอ่ะขนาดนี้ต้องเสียผีแล้วล่ะ นี่ นี่อยากให้คุณนุกคุณปายดูนะคะว่ามีผู้ชมทางบ้านชมเราไลฟ์สดอยู่นี่เยอะมากๆเลย
ครับ ครับ
ให้คุณนุกคุณปายนะคะ เราขอบคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทางบ้านด้วยนะครับ ตอนนี้
แปดพัน
อ่ะ แตะหนึ่งหมื่นนะเกือบ
อ่า
อะ
แปดหมื่น
แปดหมื่น
โอ้โหแปดหมื่น
แปดหมื่น
ไม่น่าถึง
ฮะ
แปดหมื่นตาดูดีๆแปดหมื่น
โอ้
โอ้เนี่ยแปดหมื่น
โกหกตัวเองอะเนาะเราเนาะขอบคุณนะครับ 8,000กว่าคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมพวกเรานะฮะขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากด้วยนะครับแฮชแท็กนะครับแมคโครวันโชว์ห่วยไทยด้วยนะครับในวันนี้แล้วก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆจากแมคโครด้วยนะครับขอบคุณพี่น้อง
แมคโครวันโชว์หวยไทยครับผม
FC หน้าเวทีด้วยนะครับ
แล้วนี่เสร็จงานนี้แล้วนี่จะไปไหนต่อคะ
ครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเป็น
ชะท่าช้างไหมคืนนี้
โอ้ไม่ไม่ไม่เอาแล้วครับ
ไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะท่าช้างท่าช้างมันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอาแล้วครับ
เออก็มัน
มันเป็นยังไงอ่ะ ตาลอยๆนะเราอ่ะ ทั้งคู่เลยอ่ะ
มันเป็นแสงสว่างครับแสงสว่าง
ผม อ่าฝากฝากอ่าในกล้องนี้ไปบอกไอ้ไหนนะครับ มึงไม่ได้เห็นพี่อีกหรอก
เฮ้ย ไอ้นี่คือเพื่อนสนิทผมแล้วนะ
ก็เพราะไอ้ไหนนี่แหละเมื่อคืนน่ะเออเพียวๆน่ะ
ทำไมล่ะ เพียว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 เลย
ไม่เรียกใครเลยเรียกไอ้
โอ้โห
โอ้เอาซะแบบร้อนท้องร้อนคอไปหมดเลย
เอากินไฟเข้าไป
เออ
นุ๊กนุ๊กนุ๊กมันมันสวยดีมันสวยดีทำทำนี้ทำนี้มันสวยดี
อะไรสวยอะไรสวย
ไฟอยู่บนเหล้าอ่ะพี่มันสวยดีเออเออเฮ้ยมันสวยดีมันสวยดีคือดูดเฮ้ย
ไฟอยู่มันเล่าอ่ะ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  ดูดอะไรดูดอะไร
เดี๋ยวนะ ผมจะ
ดูดดีๆ
ผมลืมไปว่าผมอยู่เหนือเอ้ยอยู่อยู่ไออยู่เชียงใหม่เดี๋ยวเขาฟังเราผมไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่ะ อ่ะ
ดูดเข้าไปคำแรกคำเดียวคำคำแรกก็แหละร้อนคอร้อนท้องตั้งแต่ตอนนั้นมาผมลืมไปหมดเลยว่าผมทำอะไรบ้าง
ภาพตัด
เขาตัดเลย
ภาพตัด แล้วคุณปายล่ะ
โอ้ย
เจอไปกี่ช็อต
กินไปแค่
โอ้เยอะกว่าผมครับ
โอ้ไม่ธรรมดาแล้วเราอ่ะ
มันเห็นโต๊ะข้างๆเขากินเราก็กินตามเขา
มัน มันจะมีช็อตหนึ่งที่เขาเอามาให้ผม
เหรอ
แต่เขาผมรู้ว่าผมเมาแล้วไง ผมรู้ผมเมาแล้ว ผมก็ ให้ให้คนอื่นเขากินก่อนนะไปยกของผมก็เลย
แต่ปกติคนเมาเขาจะไม่รู้ว่าตัวเองเมานะ
ฮะไม่ผม
เออ
ใช่ไหมใช่ไหมคนเมาจะไม่รู้ตัวเองเมา
รู้ผมรู้
อ่า
นะ
เออ ก็ยังไม่เมานิดนึงอะ
อ่ะเออ
ผมก็ผมก็เลยเนี่ยมันเป็นแก้วอย่างนี้ใช่ไหมแก้วเล็กๆใช่ไหม
อ่ะ
อ่าใช่
ผมก็เลยเอามือทำงี้ปั๊บ
เป๊กเป๊กแก้วเป๊ก
เฮ้ยไปแล้วจะกินอยู่งี้นานเหรอวะผมก็ค่อยๆเทลง
เออ
แล้วกินอย่างงี้นานขนาดไหนวะ
โอ้โห ว่าแล้วทำไมสั่งเท่าไหร่ก็ไม่พอแสงสว่างเนี่ย
ไม่ใช่ไอไอตัวไอตัวเพียวตัวเล็กอะ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
อ๋อเรนโบว์
เออเออนั่นแหละไอเรนโบว์
อ่าจำชื่อได้ แปลว่าติดใจ แปลว่าชอบ
เป็นไง
แปลว่าชอบ
ไอ้ไหนแนะนำครับ ไอ้ไหนแนะนำ
แนะนายแนะนำเดี๋ยววันนี้พี่
กูจะไม่ไปเจอมึงอีกไหน
เดี๋ยววันนี้พี่จะไปลองบ้างท่าช้างใช่ไหม
โอ้ย รับรองพี่ไป
ไม่ผิดหวัง
พี่ได้ลากโดนลากกลับบ้านเนี่ยไม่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 ใช่แบบนั้นนะไม่ไม่หมายถึงเมาไง
เพราะคนอย่างพี่ คนอย่างพี่ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีเมา หลวงคออ้วกเองตลอด
อย่างอย่างนุ๊กปายเมื่อคืนยังขึ้นรถผิดคันเลย
ไปขึ้นคันไหนมาแหมแหม
ไม่
ไปคันไหนไปคันไหน
เขาเรียกแก๊ปมาคันหนึ่งแล้วก็ไปนั่งอีกคันหนึ่งครับ
มาเรียกแก๊บคันหนึ่ง มันขึ้นไปนั่งรถเขาอะคิดดูสิมันไปนั่งอะเตรียมพร้อมจะไปแล้วไอ้พี่ไอ้พี่คนนั้นก็คุยกับลูกค้าเหรอคุยอยู่ครับไอ้ไอ้เขาชื่ออะไร
อ่ะ
เยี่ยม
พี่เอ็มพี่เอ็มมันมันเมมชื่อพี่เอ็มไปด้วยเนี่ยเวลาไปขึ้นรถผิดคันนะครับ แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนพี่น้องพี่น้องหน้าเวทีแล้วก็ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่นุกไปไปเมื่อคืนก็คืออย่าอย่าอย่าคิดอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นการไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว
นี่
บอกไว้ก่อน
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
บอกไว้ก่อนกลัว บอกไว้ก่อนกลัว ก็เอ่อมันเป็นการผ่อนคลายลงไปเนาะ
เอ้ย
ไม่ไม่
เรื่องการเที่ยวเนี่ยไม่ต้องกลัว
เราจะบอกว่าตอนเนี้ยนุ๊กปายอ่ะมาถึงเชียงใหม่แล้วเขาบอกว่าถ้ามาเชียงใหม่ไม่ไปท่าช้างคุณไปไม่ถึงเชียงใหม่ เออ นี่คือคุณถึงเชียงใหม่แล้วนะ แต่ยิ่งคุณมาแม็คโครเนี่ยคุณยิ่งถึงเชียงใหม่เข้าไปอีก
ครับ อื
อื
มอย่าบอกนะแมคโครมีเรนโบว์เรนโบว์อะไรมาอีกเนี่ย
ม อันนั้นน่ะ
อย่านะ ไม่ที่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เพราะว่าอ่าบางครั้งอ่านุกปายก็มีน้องๆ FC ที่เป็นหนูหนูๆเป็นเด็ก ๆไงนะครับ
อ่าใช่ครับผม
ก็มันไม่ดีหรอกนะหนูหนูๆในในเดี๋ยวเดี๋ยวโตขึ้นมาหนูจะรู้เอง
ใช่ต้องอายุยี่สิบปี
อ่าต้องอายุ โตขึ้นมาก่อนอันนี้พวกพี่ไปนิดหน่อยสังสรรค์ ไปกินข้าว ไปกินข้าวตบไหล่ด้วย ไปกินข้าวครับ จริงๆก็ไปกินข้าวอะกินข้าวไปกินข้าวมาอันนี้สั่งเขาเคลียร์ข้าวออกหมดโต๊ะเลย
เอ้าทำไมเราเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
ก็มันวางมันเกะกะก็สั่งเคียวไปเลย
เคลียร์ออกหมดโต๊ะคราวนี้โอ้โหล้วนๆเลยคราวนี้
อ่ะ มาตอนนี้นะคะทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะ ทางคุณนุกแล้วก็คุณปายค่ะ จะมีกิจกรรมพิเศษนะคะ ให้ได้ร่วมถ่ายเซลฟี่ด้วยกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าที่แม็คโครและมียอดซื้อ 3,000 บาทด้วยกันนี่นั่งอยู่ตรงด้านนี้เลยขอเสียงคนที่นั่งอยู่ด้านนี้หน่อยแล้ว
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะให้คุณปายจับมาสองชื่อ คุณนุกจับมาสองชื่อ โอเค เตรียมกล้องให้พร้อม
เตรียมลุกเตรียมลุก แต่นั่งรอก่อน
คุณ คุณน่ะเตรียมอ่านภาษาไทยให้ออกด้วย
สบายมากครับ
ครั้งที่แล้วได้ข่าวว่า
เรื่องภาษาไทย
อ่านผิด
Thank you thank you thank you
เออนี่ตอนนี้ยังสะกดอยู่เลยนะ
อ๋ออย่าชิคชิค
แต่ด้านนี้
สบายมาก
เอา
ฮะอ่านเป็นภาษาเหนือพ่อมายินดีน้ำอ๋อยิน
อ่ะ
ไอ
ยินดีด้วยจ้ะ
โอ้
you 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 number one number
ย
อ่ะ
two อันนี้ number three number
and number four
อ่า number three number four
โอเค โอเค
นาริสลาลาตะเอา
อ่า คุณนาริสลาลาตาค่ะ เชิญขึ้นมาด้านข้างเวทีก่อนเลยนะคะ
เชิญเลยเชิญเลย โอ้โห
ท่านที่สองค่ะ
คุณเอ้ยคุณไพรินลังสีสาคร
คุณไพรินลังสีสาครจ้า
เออไม่มีเลย
มีไหมจ้า
อ่ะ
คุณไพรินอยู่ไหมคะ อยู่ค่ะอ่ะ
นี่คุณไพริน
อ่ะ
คุณนุกบ้าง
มาแล้วครับ
ของนกนะเจ้าของนกนะอ่านางทองใบชัยวุฒิ
นางทองใบชัยวุฒิค่ะ
เจ้า
เชิญค่
นางทองใบชัยวุ
เ
ะ
ฒิอ่า
ออ
ตะ
นันตะ
เสน
นันตะเสน
อยู่ไหมคะโอเคค่ะ
นะครับ มาเลยมาเลยครับ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เหล่าแม่ค้าที่น่ารักทั้งหลาย
เชิญเลยค่ะ เซลฟี่สองสามเรียบร้อยค่ะ อยู่ต่อ
แม่ครับ ชิมไม้ดูไหมขมนะ
เอาแม่ใครถ่ายให้ครับ อ๋อทางนู้น
กล้องไหนคะ โอเค เสร็จแล้วขอมองกล้องกลางค่ะ ยกมือเลยค่ะ กล้องกลางค่ะ อิ่มอกอิ่มใจนะแม่เนาะ คนที่บ้านไม่เป็นแบบนี้แล้วนะแม่เนาะ แม่บอกแม่บอก โอ้ยคืนนี้หลับฝันดี ขอมองกล้องกลางด้วยค่ะ กล้องกลางค่ะ หนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณค่ะ